อย่าคิดปิดการขายลูกค้าต่างประเทศถ้าคุณยังไม่รู้สามเรื่องนี้นะคะคุณเรื่องแรกคือลูกค้าเขากลัวกลัวที่คุณจะยัดเยียดเสนอสินค้าขายให้เขานั่นเองนะคะวิธีการป้องกันทลายกำแพงข้อนี้ก็คือคุณจงเล่าประโยชน์ของสินค้าคุณว่ามันช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าคุณได้ยังไงนะคะเพราะลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะคะคุณอย่าลืมนะคะเขามีความกลัวอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะคุณ วิธีการง่ายๆคือคุณออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะคุณสามารถทำคลิปวิดีโอคุณเล่าประโยชน์สินค้าของคุณไว้ในคลิปเพจของคุณได้เลยนะคะคุณทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียและลูกค้าเขาจะ search หาคุณพอเขา search หาคุณมากพอนะคะเขาก็จะมีความมั่นใจว่าคุณไม่ได้ยัดเยียดขายของให้เขานะคะคุณและที่สำคัญคือในข้อที่สองลูกค้าเขากลัวมากกลัวว่าสั่งสินค้าแล้วไม่ตรงปกนะคะคุณอ่า สเปคแบบนี้สั่งได้อีกอย่างหนึ่งผลิตอีกอย่างหนึ่งวิธีการแก้ไขก็คือก่อนที่คุณจะทำการซื้อขายกับลูกค้าต่างประเทศนะคะคุณคุณจะต้องทำสเปคของสินค้าชีตขึ้นมาเลยนะคะ Nutrition Fact ส่วนผสมเป็นยังไงบ้างนะคะคุณแล้วส่งให้ลูกค้าเซ็นแอปพูฟรับรองว่ามันใช้ได้ไหมและที่สำคัญนะคะถ้าเป็นอาหารการกินหรือของใช้เนี่ยส่งตัวอย่างให้เขา test ก่อนค่ะ test จนเขาพอใจว่ามันใช่ไหมมันตรงสเปคเขาไหมถ้ามันใช่คุณก็เอาสูตรนั้นนะมาทำสัญญาให้ลูกค้าเซ็นรับรองว่าโอเคตามสูตรนี้เป๊ะนะคุณข้อที่สองนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าปลดแอกได้อีกรอบหนึ่งนะคะคุณ และในข้อที่สามที่ลูกค้ากลัวมากที่สุดคือ คุณจะลอยแพเขานะคะคุณลูกค้ากลัวมากค่ะยิ่งลูกค้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยเดินทางมาหากันลำบากนะคะฉะนั้นคุณจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าได้ไงว่าคุณไม่ลอยแพเขา หากคุณทำสินค้ามาไม่ตรงสเปคหากคุณทำสินค้ามาปุ๊บ มันโหลดไม่ครบ คุณจะบอกลูกค้ายังไงวิธีแก้คือคุณบอกลูกค้าไปเลยว่าหากสินค้าตรงเนี้ยโหลดไม่ครบไม่พอใจหรือไม่ตรงตามสเปคที่ผลิตขึ้นมาคุณยินดีรับประกันคืนเงินให้เขาหรือรับเคลมตามจำนวนสินค้าที่ผลิตผิดพลาดนั่นเองนะคะคุณสามข้อนี้ทำให้ลูกค้ามั่นใจคุณได้อย่างเห็นได้ชัดนะคะคุณและในข้อที่สี่ให้โบนัสเลยดีกว่านะคะคุณในข้อที่สี่ข้อนี้นะคะสิ่งที่ลูกค้ากลัวมากสุดก็คือ กลัวว่า คุณไม่ใช่ส่งออกมืออาชีพนะคะคุณก็คือเรื่องเอกสารการส่งออกนั่นเองนะคะคุณคะเอกสารการส่งออกเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้อง worry มากนักนะคะคุณแค่ถามลูกค้าว่าลูกค้าคะปลายทางลูกค้า port ปลายทางลูกค้าประเทศปลายทางลูกค้าเนี่ยต้องการเอกสาร support อะไรบ้างเพราะแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคแต่ละ port ของการนำเข้าต่างใช้เอกสารไม่เหมือนกันเลยนะคะคุณค่ะฉะนั้น สิ่งนี้สุดถามลูกค้าแล้วคุณก็จดจดแล้วก็ list รายการ document ที่ลูกค้าต้องการนะคะคุณแค่นี้ มันก็จะช่วยป้องกันในการเคลียร์ของนำเข้าไม่มีปัญหานะคะ seminar ทุกวันนะคะสี่ทุ่มครึ่งนะคะติดตามกันได้นะคะหรือจะ add ไลน์แอดมาคุยกันได้ที่ Line โอ เอ แอท Ajintai นะคะ เอ เจ ไอ เอ็น ที อาร์ ไอ แล้วเจอกันส่งออก